ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดน่าน
ตั้งแต่วันนั้นมา หลับตาลงใจยังคง
สุดปลายฟ้าล้านนาตะวันออก
ในคืนที่มีเพียงเธอกับฉัน ร่วมทอฝันไกลแสน
แข่งรือลือเลื่อง
นับตั้งแต่บัดนี้ไป
เมืองงาช้างดำ
ไม่เหลือใจ ปันให้ใครได้ทั้งนั้น ในใจนี้มีเพียงเธอตลอด
จิตรกรรมวัดภูมินทร์
คิดถึงหน้าคิดถึงเธอ
แดนดินส้มสีทอง เรืองรองพระธาตุแช่แห้ง
ที่ฉันเอ่ยคำนั้นมา คือวาจามาจากใจ
สหกรณ์ออมทรัพย์ครูน่าน จำกัด ซื่อสัตย์ ประหยัด พัฒนา ประชาสัมพันธ์ สร้างสรรค์สวัสดิการ ประวัติสหกรณ์ออมทรัพย์ครูน่าน จำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์ครูน่าน จำกัด ได้รับจดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม มีสมาชิกแรกตั้ง เก้าร้อยสิบสาม คน มีเงินสะสมค่าหุ้นเริ่มแรก หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าสิบเก้า หุ้น มูลค่าหุ้นละ สิบ บาท เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าร้อย บาท ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด ได้ดำเนินการก่อสร้างอาคารตึกคอนกรีตเสริมเหล็กสองชั้น และได้ทำพิธีเปิดสำนักงานเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด ในปี พ.ศ. สองพั ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้ดำเนินการจัดซื้อที่ดินเพื่อก่อสร้างสำนักงานใหม่ และได้ทำพิธีเปิดสำนักงานเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้ดำเนินการจัดตั้งสำนักงานสาขาปัว เพื่ออำนวยความสะดวกในการให้บริการแก่สมาชิก โดยคณะกรรมการดำเนินการได้จัดซื้อที่ดิน และก่อสร้างสำนักงานอาคาร และได้ทำพิธีเปิดใช้สำนักงานเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก คณะกรรมการดำเนินการชุดที่ ห้าสิบสี่ ได้จัดซื้อที่ดินจำนวน ห้า ไร่ ราคา ยี่สิบ ล้านบาท เพื่อเตรียมก่อสร้างสำนักงานแห่งใหม่ในอนาคต ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมดจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ราย เป็นสมาชิกสามัญ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ราย สมาชิกสมทบ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ราย และได้มีทุนดำเนินการประมาณ เก้าพันแปดร้อย ล้านบาท วิสัยทัศน์ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูน่านจำกัด เป็นองค์กรที่บริหาร จัดการเพื่อสมาชิกตามหลักธรรมาภิบาล บริการประทับใจ เทคโนโลยีทันสมัยใส่ใจ ด้านบริการ พันธกิจ พันธกิจที่หนึ่ง พัฒนาสหกรณ์ให้เป็นศูนย์กลางทางทางการเงินของสมาชิก พันธกิจที่สอง พัฒนาระบบการบริหารจัดการสหกรณ์แบบมืออาชีพตามระบบ ซี คิว เอ พันธกิจที่สาม พัฒนาบุคลากรทุกระดับสู่ความเป็นมืออาชีพ พันธกิจที่สี่ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการบริการให้ได้มาตรฐาน พันธกิจที่ห้า พัฒนาระบบสารสนเทศ เทคโนโลยี และการสื่อสารให้มีประสิทธิภาพ พันธกิจที่หก เชื่อมโยงเครือข่ายความร่วมมือกับขบวนการสหกรณ์ในประเทศไทย
จำฉันไว้อยู่เคียงข้าง
การบริการด้านเงินฝาก
เฝ้าคำนึงถึงแต่นานถึงแต่เธอใฝ่ละเม อเพ้อรำพัน นานนี้มีมนตรา นำเรามาใกล้ชิดกัน
การบริการด้านเงินกู้
ณดินแดนดุจสวงสวรรค์ฉันเรียกขานนานว่าบ้าน นานฟ้าคือเฮือนคา ยามได้มาหัวใจเบิกบาน ฉันคนนี้คิดถึงบ้าน
สวัสดิการที่ได้รับ
คิดถึงเธอ นานนี้มีมนตรา นำเรามาใกล้ชิดกัน
ผลการดำเนินงานไตรมาสที่สาม
ณดินแดนดุจสวงสวรรค์ ฉันเรียกขานนานว่าบ้าน
กำไรสุทธิห้าปีย้อนหลัง
นานฟ้า คา ยามได้มาหัวใจเบิกบาน ฉันคนนี้คิดถึงบ้าน
อัตราดอกเบี้ยเงินฝากและเงินกู้
คิดถึงเธอ ฉันคนนี้รักเมืองน่าน ฉันรักน่านฉัน
กิจกรรมและผลงาน